สนับสนุนโดย
กลับมาคุยกันต่อนะครับท่านผู้ชมครับคุณศิตานี่ทำมาหลายอย่างมากจริงถือว่าเป็นผู้หญิงนักสู้คนหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วมารู้จักกับธุรกิจ Giffarine ได้ยังไงครับมันมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างหลังจากที่ไปขายผักที่บางใหญ่แล้ว
ค่ะ ก็หลังจากไปขายผักใช่ไหมคะก็คิดว่าเอ้ยแม่บอกว่าอยากเปลี่ยนหลังคาบ้านนะคะ
อืม
ก็เลยจะหาเงินให้แม่แล้วพอดีเพื่อนมาชวน ให้มีธุรกิจตัวหนึ่งแถวลาดปลาเค้านะเออ
ครับ
มัน20 วันก็ได้เงินแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่มันเป็นอาหารเสริม
ครับ อันนั้นไม่ใช่ Giffarine ใช่ไหม
ไม่ใช่ Giffarine ค่ะ
อ๋อเขามาบอก20วันก็ได้เงินแล้ว
ได้ ใช่ค่ะ
ฟังดูตื่นเต้นดีนะ
ค่ะไปเราไปที่บริษัทก็เขาก็บอกว่าเนี่ยโค้ดนี้โค้ดนี้โค้ดเศรษฐีเนี่ยได้เงินเลยนะลงไป 140,000จะได้แบบ
ครับ
double นะคะ
ครับ
ค่ะก็เลยตัดสินใจลงเลยใครห้ามก็ไม่เชื่อ
เอาแล้วไปเอาตังค์มาจากไหนอ่ะ
แต่เงินก็ด้วย เจ้าของสนามกอล์ฟอะค่ะพอดีแกรู้จักแล้วแกคุยกันวันเดียวแกก็ให้เลยให้ยืม
ครับ อะ
ให้ยืม
เจ้าของสนามกอล์ฟ
เรา ใช่ค่ะ แกมาถูกใจแกบอกว่าปกติแกก็ไม่ให้ใครง่ายๆไม่ค่ะไม่เจอที่ตลาดอะค่ะแกมาเดิน
ไปเจอกันที่ประชุมนั่นน่ะเหรอ อ๋อเจอที่ตลาด
แกมาปล่อยเงินกู้ไงคะแล้วก็อือฮึ
อ๋อปล่อยเงินกู้ สรุปแล้วเจ้าของสนามกอล์ฟเนี่ยก็คือเขามีอาชีพปล่อยเงินกู้เขาเห็นหน้าเราก็พูดง่ายๆเราก็ไปกู้เขามา140,000นั่นแหละ
ค่ะ ใช่ค่ะไปลงค่ะก็20
ครับ
วันได้เงินแต่วันที่ 18อะล็อตของเพื่อนน่ะได้หมดเลยแต่วันที่20ของเราอะโดนทั้งล็อตเลยอะค่ะ
ครับ อืม
แต่เจ้าของบริษัทเขาก็คืนเงินมาประมาณ20,000แล้วก็พาไปรู้จักบ้านเขาก็เสียใจเขาบอกว่าที่เขาบริหารงานไม่ดีประมาณเนี้ยค่ะ
อืม อันนี้จากประสบการณ์ผมก็คิดว่าจริงๆไม่ใช่เขาบริหารงานไม่ดีนะ
เขา ค่ะ ค่ะเพราะว่าสินค้ามันไม่ออกไงคะ
เขา แต่เขาก็คือต้องคืนตังค์เราหมดสิฮะ
แต่ว่าเราก็ไม่ได้ไปตามอะค่ะเราถือว่าฟาดเคราะห์
เออ ครับเพราะว่า
เพราะว่าเสียเวลาไปตาม
นี่เป็นตัวอย่างหนึ่งนะท่านผู้ชมเราจ่ายเงินเขาสินค้าเขาไม่ออกเนี่ยเขาก็ต้องคืนเงินเราเต็มจำนวนเงินที่เราจ่ายไปอันนี้คือโดยหลักสากลแต่การที่เขาคืนเงินเราไม่ได้เนี่ยเพราะว่าเขากำลังเอาเงินของเราเนี่ยไปจ่ายให้คนที่มาก่อนเรา
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะประเด็นจึงไม่ได้หมายถึงสินค้าไม่ออกเพราะว่าเขาเนี่ยออกแบบธุรกิจค่อนข้างอันนี้ผมไม่ได้พูดถึงใครนะฮะค่อนข้างที่เป็นแชร์ลูกโซ่
ค่ะ ค่ะ
เอาเงินคนใหม่ไปจ่ายให้เงินคนเก่าแต่ถ้าไม่ใช่แชร์ลูกโซ่เขาต้องคืนเงินคุณศิตาได้
ประมาณ ค่ะ
อันนี้คือจากประสบการณ์10กว่าปีในแวดวงธุรกิจนี้นะอันนี้แต่ก็ถือว่าเป็นบทเรียนครั้งสำคัญแต่กลายเป็นเราก็มีหนี้มาก้อนหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
จากที่เราเอามาลงทุนตรงนี้
ใช่ค่ะ
นะครับเอาล่ะ
ก็ยิ่งลำบากมากขึ้นค่ะ
แต่ก็ยังขายผักอยู่
ขายผักอยู่ก็ต้องหาเงินให้เขา
ครับ ครับ
ให้ไป70,000ประมาณเขาก็บอกว่า ต้นยังไม่ลดเลยนะ
อืม
เขาคิดหักเป็นดอกหมดเลย
ครับ
ทีนี้ด้วยว่าเราก็ไม่ไหวแล้วเนาะมันก็
เป็นไงอ่ะ อันนี้เป็น
เลยต้องเป็นจุดเปลี่ยน
อีกอันนึงผมจะเล่าให้ท่านผู้ชมฟัง เป็นไงฮะ ถูกชะตา
<chuckles> ค่ะ
ก็เลยให้ไป 140,000 นะ
ค่ะ
แต่ถึงเวลาใช้ไป 70,000 ไอ้คนที่ถูกชะตาบอกว่านี่ไม่ได้ไปตัดต้นเลยนะ
ค่ะ <chuckles>
70,000 นี่เป็นดอกตลอด
ใช่ค่ะ
สรุปแล้วที่ถูกชะตาเนี่ยฮะ ท่านผู้ชมก็ดูไว้นะครับ
ค่ะ <chuckles>
มันก็เป็นการถูกชะตา เพราะว่ามองเห็นคนเป็นเหยื่อ
ใช่ค่ะ
นะเศรษฐีเงินกู้มักจะถูกชะตากับเหยื่อทุกๆคนนะครับอันนี้คือผมบอกกับท่านผู้ชมไว้เตือนเป็นอุทาหรณ์นะก็ถือว่าเรื่องของคุณศิตาก็จะเป็นบทเรียน
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้เราเริ่มถูกชะตาเขาไหมฮะ
ค่ะ <chuckles>
<laughs> ไม่แล้ว
ค่ะก็มาก็อยู่ไม่ไหวแล้วค่ะต้องย้ายที่ก็เลยมา
อืม
ที่ประชาอุทิศ61ไปหาเพื่อนเพื่อที่ว่าจะยืมเงินเพื่อนเนี่ยแหละมันหมุนไม่ทันไงคะจะหามาให้กับเจ้าของสนามกอล์ฟคนนี้
ครับ ครับ ครับ
ค่ะแล้วก็ไปผ่านไปเจอตลาด61เนี่ยคนเยอะใช่ไหมคะ
ประชาอุทิศ61
ใช่ค่ะทุ่งครุประชาอุทิศ61คนเยอะก็เลยให้เพื่อนพามาดูอยากจะ
ครับ
คิดว่าเอ๊ะคนเนี่ยถึงจะเศรษฐกิจแย่ยังไงก็ต้องกิน ใช่ไหมคะ
ครับ
ก็มาติดต่อที่ขายของก็
ขายอะไรฮะทีนี้
ขายอาหารตามสั่งอะค่ะ
ทีนี้มาเจอ Giffarine ได้ยังไง
ค่ะก็น้องที่ขายอาหารขายอาหารอยู่โซนเดียวกันนะคะขายน้ำอะค่ะ
ครับ
น้องเขาก็แนะนำว่าเนี่ยมีพี่มีธุรกิจตัวหนึ่งนะอะไรเงี้ย ก็คือว่า แค่บริโภคก็ได้เงินแล้วอะไรเงี้ยค่ะสินค้าก็ดีนะอะไรเงี้ยก็มาชวนอยู่ทุกวันทุกวันจนเรา
เขามาพูดเรื่อง
สมัครไปแล้ว
Giffarine ให้ฟัง
ใช่ค่ะ
น้องที่ขายน้ำอยู่ที่เราไปขายอาหารเนี่ยนะ
ค่ะ
พอเขามาพูดแบบตอนแรกๆไม่สนใจ
ไม่สนใจเพราะเคยผิดหวังธุรกิจขายตรงมาหลายตัวไงคะ
ครับ
ค่ะ
แต่ก็พูดบ่อยๆเข้าเลยตัดสินใจสมัคร
<chuckles> ใช่ค่ะ
ตอนสมัครนี่สมัครเพราะตัดความรำคาญหรือเปล่าฮะ
ใช่ค่ะประมาณนั้นแต่แรกๆใช่ค่ะแรกๆก็ยังไม่ได้บริโภคอะไรนะคะอยู่นานเหมือนกันแล้วน้องเขาก็มีความสม่ำเสมอในการที่จะโทรหาเราไม่ว่าเราจะบริโภคหรือไม่บริโภค
จะได้เลิกตื้อสักที ครับ ครับ
น้องก็ยังโทรมาเหมือนสร้างสัมพันธ์เหมือนเดิมอะไรเงี้ยประมาณเนี้ยค่ะ
ครับ
หลังจากนั้นก็เริ่มที่จะบริโภค
ครับ
แล้วก็ค่อยๆขยับทีละตัวสองตัวค่ะ
อืม
ตอนนั้นก็ซื้อข้าวสารข้าวเสาไห้อะค่ะ
ครับ
ซื้อทีหนึ่งอะ5-6ถุงอะค่ะ
ซื้อเพื่อเอามาขายของเนี่ยแหละแต่เป็นข้าวของกิฟฟารีน
ใช่ค่ะขายอาหาร ใช่ค่ะ
ครับ ดูเหมือนเราจะไม่ได้อยากทำธุรกิจกิฟฟารีน
ก็ ใช่ค่ะคิดจะแค่บริโภคค่ะ
แล้วความอยากจะทำจริงจังเป็นธุรกิจเกิดขึ้นตอนไหนครับ
เกิดขึ้นตอน ที่เราแนะนำคนไปตอนน่าจะเป็น Silver ค่ะแนะนำคนไปหนึ่งคนโดยที่ว่าเขาก็เดินเข้ามาทักเราว่าเออทำไมดูดีขึ้นเนาะดูไม่แย่เหมือนเมื่อก่อน
ครับ จากการใช้สินค้า
ใช่ค่ะก็มีเงินปันผลคืน150นะทั้งๆที่เราก็ไม่ได้ซื้ออะไรใช้เลยเดือนนั้น
ครับ
ก็หลังจากนั้นมีปัญหาสุขภาพค่ะ
ครับ
ก็โทรบอกคุณนัทลองมา ลองมาแนะนำผลิตภัณฑ์อาหารเสริมให้พี่ซิพี่มีปัญหาสุขภาพนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เคยไปหาคุณหมอแล้วคุณหมอให้คำตอบเราคือผลเอ็กซเรย์ออกมาเราถามว่าเขาบอกไม่เป็นไร
อืม ครับ
อ้าวแล้วที่หนูปวดทรมานนี่หนูเป็นอะไรคะเขาบอกว่าใส่ผังผืดอักเสบมั้งนี่คุณหมอ
พังอะไรอักเสบนะพังผืดครับ
พังผืดอักเสบ มั้งค่ะคำว่ามั้งเนี่ยมันทำให้เราฉุกคิดว่าเอ๊ะคนเป็นคุณหมอทำไมพูดอย่างนี้
<laughs>
ใช่ไหมคะ
ฮะ
ที่เราไปหาหมอเนี่ยก็เพราะว่าคุณแม่สงสารคุณแม่ว่าร้องไห้กลัวเราจะตายใช่ไหมคะ
ครับ
ก็เลย หลังจากนั้นก็ ให้คุณนัทมาแนะนำอาหารเสริมเลย
อืม
ค่ะก็ทานตัว EGCG Max เพราะว่ากลัวจะเป็นมะเร็ง เพราะว่าอยู่กับควันใช่ไหมคะอยู่กับมลภาวะ ควันเพราะอยู่ริมถนนเลยอะค่ะ
ตอนนี้ก็ดูเหมือนสุขภาพเป็นเหตุที่ทำให้เราเนี่ยมาใช้สินค้า
ค่ะ
Giffarine เยอะขึ้น
ใช่ค่ะใช่
นะครับ แล้วพอเรามีคนเกิดขึ้นหนึ่งคน
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะเราเริ่มมีความรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นธุรกิจได้
ค่ะ
เพราะอะไรเพราะคนหนึ่งคนนั้นเนี่ยเขาอยากทำธุรกิจเหรอฮะ
คือเขาพูดปัญหาสุขภาพ
อืม
ค่ะพูดแล้วเราก็ผัดแล้วเราก็เออได้ยินนี่เนาะแล้วเราก็คิดพูดมันก็ได้ตังค์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทำไมเราไม่พูด
ใช่ค่ะ
เขามีปัญหาสุขภาพทำไมถ้าเรารู้เราน่าจะแนะนำ
ใช่เพราะเราก็เป็น
ผลิตภัณฑ์ให้เขา
ใช่ค่ะ
ดูแลตัวเองหน่อย
ใช่ค่ะ
เราเลยเริ่มคิดว่าถ้าอย่างนี้น่าจะทำธุรกิจได้
อืม ใช่ค่ะ
เอาแหละพออารมณ์ทำธุรกิจเกิดขึ้นแล้วอารมณ์เกิดขึ้นแล้วนะอยากทำธุรกิจ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สตาร์ทนับหนึ่งยังไงออกเริ่มต้นนับหนึ่งยังไง
ค่ะ ผัด
เริ่มทำกิฟฟารีนยังไง
เริ่มพูดเลยค่ะผัดไปด้วยพูดไปด้วย
ครับ ผัดไปด้วย
ใช่ค่ะพูดไปด้วยค่ะ
พูดไปด้วย ผัดนี่คือผัดกับข้าวนะ
ใช่ค่ะขายดีมาก
พูดกับใครฮะพูดกับลูกค้า
พูดกับลูกค้าค่ะ
เคาะกระทะตึ้งๆแล้วก็แนะนำลูกค้าไป
<chuckles> ค่ะ ใช่ค่ะ
พอจะเล่าให้ฟังได้ไหมว่าแนะนำยังไงผมกำลังนึกภาพว่าผมไปสั่งอาหารตามสั่งใช่ไหม
เหนื่อยค่ะ ใช่ค่ะ
สมมติว่าเอากะเพราไก่
กะเพราไก่ไข่ดาวแล้วก็
ไข่ดาว ระหว่างที่คุณศิตาผัดกะเพราไก่ผมก็ยืนรอใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็ลูกค้าก็ทักมาว่าเออทำไมเดี๋ยวนี้ดูดีขึ้นอะไรเงี้ยดูแบบว่าเออช่วงนั้นเห็นว่าหยุดบ่อยไม่ค่อยสบายไม่ใช่เหรอทำไมเออเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยหยุดร้านเลยดีขึ้นเนาะดูหน้าตาสดใส
คุณ ครับ อืม ฮะ
อ๋อพอดีทานอาหารเสริมของ
อ่า
อ่า
พอดีทานอาหารเสริมของ
อาหาร
Giffarine อยู่ระหว่างพูด
ยังไม่พูดกิฟฟารีนค่ะก็พอดีทานอาหารเสริมอยู่แล้วก็มีปัญหาสุขภาพแล้วก็ทานอาหารเสริมตัวนี้แล้วมันดีขึ้นนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เลยแบบเออทานตัวไหนล่ะอะไรอย่างเงี้ยอยากทานมั่งเราก็เลยเออถ้าทานเนี่ย
อ๋อ อืม
เป็นชื่อเขาเองดีกว่าเนาะอะไรเงี้ยแต่ตอนนั้นก็ยังไม่ได้คิดว่าจะได้ผลตอบรับที่ดีอะค่ะ
อืม ครับปรากฏว่าพูดแค่นี้เขาบอกเอา
ค่ะ ค่ะก็เปิดบัตรไปด้วยแต่ก็ยุ่งเหนื่อยมากค่ะเพราะว่าผัดด้วยใช่
หันมาอีกทีไข่ดาวไหม
<chuckles> ผัดไปพูดไปเนี่ยมันเหนื่อยนะคะทำสองอย่างไง
<laughs> ครับ
น้องก็พูดว่านี่ตกลงจะยังไงเนี่ยอาหารตามสั่งก็จะทำ งานนี้ก็จะทำมันยุ่งนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า ครับ
ก็เลยบอกเอาน่ะ ฉันก็อยากจะมีกระเป๋านึงเก็บไว้อะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าทำหุ้นกับน้องใช่ไหมคะ
อา เราก็ต้องลองดูก็ไม่ใช่เรื่องเสียหายที่สำคัญนะไอ้ผัดข้าวนี่ลงทุนนะไอ้ที่พูดไปเนี่ยยังไม่ทันได้ลงทุนอะไรเลย <laughs> ถูกไหมมันไม่เหมือนกัน
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ
เราก็เหมือนกับทำคู่กันกับการขายอาหารตามสั่ง
ใช่ค่ะ
ชวนลูกค้าคุยแนะนำสินค้าผลตอบรับเป็นยังไงบ้างครับช่วงแรกๆ 3เดือนแรกเอาอย่างนี้แล้วกัน
ค่ะ ค่ะ ช่วงแรกๆเงิน 3 เดือนแรกเงินปันผลก็เยอะค่ะก็เราก็ถือว่าเป็นอีกกระเป๋าหนึ่งเนาะซึ่งที่เราแค่ลงทุนแค่พูดอย่างเดียว
ครับ ครับ
ค่ะแต่มันมีปันผลกลับมา ใช่ไหมคะ
ดีใจแล้วทีนี้
ดีใจดีใจค่ะแล้ว
3 เดือนนี่ถือว่าผลงานเข้าเป้าไหม
ก็เข้าเป้าค่ะเพราะมันพูดอย่างเดียวอะค่ะมันได้
3เดือนเนี่ยเดือนที่3ได้รายได้ประมาณเท่าไหร่แล้วครับ
อืม
จำได้ไหม
ก็หลายพันอยู่อะค่ะประมาณนั้น
หลายพันอยู่ ทั้งที่ไม่ได้เดินไปไหนมากเลย
ใช่ค่ะ
ท่านผู้ชมนึกภาพนะครับเขาอยู่กับที่นะครับมีร้านขายอาหารตามสั่ง
ค่ะ ค่ะ
ผัดข้าวไป
ค่ะ
คุยไปไม่ต้องออกไปตะลอนตะลอนหาใครนี่ก็ได้มาหลายพันบาทแล้วก็เลยมองว่าธุรกิจนี้น่าจะสร้างความมั่นคงให้กับเราได้
ค่ะ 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 ค่ะ
เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาคุยกันต่อว่าการเติบโตในธุรกิจกิฟฟารีนของเธอไม่ได้หยุดอยู่แค่นี้แต่ยังสามารถทำให้เธอประสบความสำเร็จในอีกหลายๆด้านจะเป็นอย่างไรช่วงหน้ากลับมาติดตามกันนะครับ
ไม่มีธุรกิจไหนแล้วที่ให้ได้เหมือน Giffarine เพราะว่าผู้
ครับ
เรามองถ้าเป็นอย่างบริษัทอื่นเนี่ยมันเราจับต้องไม่ถึงอะ แต่ว่าใน Giffarine เนี่ยคนที่เราเห็นอยู่จะเป็นแม่ค้าขายน้ำเขายัง
ครับ
มีรายได้ที่ดี
ครับ
มีบุคลิกภาพที่ดีขึ้น แล้วเขายังกล้าตัดสินใจที่จะมาทำ Giffarine เต็มตัวเลย
ครับ
ค่ะก็เลย หลังจากนั้นขึ้นตำแหน่งพาราไดซ์ก็เลยตัดสินใจเลิกขายอาหารตามสั่งเลยค่ะ
อ๋อ